อันนี้ก็เป็นการแข่งขันหุ่นยนต์เคลื่อนที่ระบบ vision นะครับ ก็ น่าจะเป็นปีที่ห้านะครับ ที่ที่ได้จัดนะครับ ก็ครั้งนี้เราก็ขอขอบคุณทางผู้เข้าร่วมนะครับ แล้วก็ทางผู้จัดนะครับ ทางคณะวิศวะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ โอเค ผมขอชี้แจงเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นการทวนย้ำตามที่อยู่ในใบกติกาเบื้องต้นที่ได้ใส่ไว้นะครับ ก็ผู้เข้าแข่งขันนะครับ สองถึงสาม คนต่อหนึ่งทีมนะครับ ที่เป็นนักศึกษานะ ผู้ควบคุมทีมหนึ่งคนต่อหนึ่งทีมนะครับ นักศึกษาปัจจุบันที่กำลังศึกษาอยู่ในคณะวิศวะนะครับสถานที่ในการแข่งขันนะครับ จะเป็นห้องสองศูนย์ เจ็ดสี่ชั้นเจ็ดนะครับ อาคารยี่สิบสาขาแมคคาทรอนิกส์ นะครับ คราวนี้สิ่งที่ผู้เข้าแข่งขันหรือผู้อบรมต้องเตรียมก่อนมาก็คืออ่า หุ่นยนต์เนี่ยเราเราจะมีให้เว้นแต่ทีมที่นำหุ่นยนต์มาเองนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ส่วนข้อสองก็คือต้องเตรียมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กปลั๊กพ่วงไฟแล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้ในการแข่งขันมาเองนะครับ โอเคคราวนี้อุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันนะครับ ก็จะเป็นเหมือนปีที่แล้วนะครับ เป็นชุด อาร์ม Pi Pro ครับแล้วก็จะมีการ อบรมให้ก่อนวันแข่งขันนะครับ ก็จะเป็นการอบรมด้วย controller เป็น Raspberry Pi สี่ เท่านั้นนะครับในการอบรมนะครับ โอเคก็จะเป็นในเรื่องของการ train ในเรื่องของการใช้ใช้ระบบ ROS ในการควบคุมการเคลื่อนที่หุ่นยนต์การรับค่าจากกล้อง แล้วก็การ ประยุกต์เอาการรับค่าเนี่ยมา ผนวกกับการเคลื่อนที่ต่างๆ ในการทำภารกิจนะครับ การหยิบจับแขนกลนะครับ การเคลื่อนที่แบบ Mecanum นะครับ โอเคครับ คราวนี้ในส่วนของกติกาที่สามารถแจ้งได้นะครับ เพราะว่า จะมีหลาย ๆ ทีมนะครับที่ที่ ยืมหุ่นยนต์นะครับ ถ้าทีมที่ยืมหุ่นยนต์ต้องมาอบรมที่ก่อนวันแข่งขันนะครับ เพราะนั้นกติกาโดยการคิดคะแนนรูปแบบโดยละเอียดนะครับ เราจะขอแจ้งหลังจากการอบรมเสร็จนะครับ คราวนี้สิ่งที่จะแจ้งได้เบื้องต้นก็คือเราจะมี ภารกิจที่เป็น object ที่หุ่นยนต์จะต้องไปหยิบจับ ก็จะแจ้งขนาดได้เลยก็คือเป็นขนาด เป็นจำลองเป็นกล่องสินค้านะขนาดสี่ลูกบาศก์นะครับสี่คูณสี่คูณสี่เซนนะครับ ก็จะมี error บ้างเล็กน้อย สีที่ใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นสีเขียวสีแดงสีเหลือง นะครับ แล้วก็พื้นสนามที่ใช้จะเป็นเหมือนปีที่แล้วก็คือเป็นพื้นยางจิ๊กซอว์วางต่อๆกัน ความ กว้างยาวก็คือหกสิบคูณหกสิบเซนความหนาประมาณสองเซน นะครับ ลักษณะของสนามในปีนี้จะเป็นจะเป็นแบบนี้นะฮะก็คือว่าจะมี สองฝั่งสองฝั่งแข่งขันพร้อมกันนะครับ อันนี้คือที่แจ้งได้ได้ก่อนในวันนี้นะฮะก็จะมีขนาดวางจิ๊กซอว์ตามตามในรูปเลยนะครับ เดี๋ยวสไลด์อันนี้เดี๋ยวผมจะเอา ใส่ไว้ให้ในในกลุ่มด้วยครับ ก็จะมีหุ่นยนต์อยู่สองฝั่ง แล้วก็ออกมาทำภารกิจจุดวางของตัวกล่องนี่ผมขออนุญาตยังไม่แจ้ง แล้วก็ลักษณะของจุดวางจะเป็นอย่างไรผมขอยังไม่แจ้งนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยากมากนะครับ ต้องบอกงี้ไม่ไม่ได้ยากมาก ครับ ก็ เป็นการแข่งขันทีละคู่นะครับ ขนาดของสนามไซซิ่งอะไรก็ประมาณนี้เลยนะครับ กว้างยาว ต่อหนึ่งด้านนะครับหกสิบเซนคูณ สองเมตรสี่สิบ ใช่ประมาณสองเมตรสองจุดสี่เมตรประมาณนี้นะครับ ก็ รูปแบบการแข่งขันนะครับ ก่อนเริ่มเกมจะเอาหุ่นยนต์มาวางที่จุดรวม นะครับ แล้วก็กรรมการก็จะสุ่มภารกิจ พอกรรมการสุ่มภารกิจเสร็จปุ๊บก็ห้ามแก้ไขโปรแกรมใด ๆ นะครับ แล้วก็ เวลาเอาหุ่นมาที่จุดวางที่จุดสตาร์ทจะมีเวลาเตรียมตัวไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีก็คือสองนาทีครึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระหว่างหุ่นยนต์ทำงานอยู่ไม่อนุญาตให้โปรแกรมใดๆ ครับ ข้อห้า เวลาในการทำภารกิจของหุ่นยนต์มีเวลาสามร้อยวินาทีหรือห้านาทีนั่นเอง นะครับ แล้วก็ห้ามหุ่นยนต์ออกนอกสนาม ถ้าออกนอกสนามก็เกมหยุดทันที ก็คือหมายถึงว่าออกไปนอกจากพื้นพื้นสนามที่เป็นพื้นยางนะครับ โอเค หากจะขอหยุดเกมให้แจ้งกรรมการ แล้วก็ต้องเข้าไปหยุดหุ่นยนต์ได้ทันที ครับนะก็อันนี้เป็น คร่าวๆนะครับหุ่นยนต์ก็จะวางที่จุดสตาร์ทแล้วก็ออกมาเก็บภารกิจที่จุดที่ทางผู้จัดกำหนดไว้ แล้วก็เอาไปวางในสามจุดนี้ ลักษณะการวางอย่างไร ผมขออนุญาตไปแจ้งในวันแข่งขันนะครับ จริงๆ รูปแบบการคิดคะแนนของปีนี้เราก็ พยายาม ให้ มีคะแนนที่ มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นออกจากจุดสตาร์ทเราเราก็มีคะแนนแล้ว ออกมาหยิบภารกิจ ทำภารกิจ หยิบภารกิจแล้วภารกิจเคลื่อนออกจากจุดวางก็มีคะแนน ถ้าเอาไปวางจุดวางได้ก็จะมีคะแนนที่มากขึ้นอีกอะไรประมาณนี้ นะครับ โอเคครับ คราวนี้ กำหนดการนะครับ ขอแจ้งตามนี้นะครับ ในวันที่ห้าลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ จะเป็นการเตรียมความพร้อม ทีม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 ของของผู้กรรมการนะครับว่า จะไป standby วันที่ตั้งแต่วันที่ห้าตอนช่วงบ่ายนะครับเผื่อว่าจะมีทีมที่มาก่อน มีความประสงค์ขอให้ set up โปรแกรมเตรียมความพร้อมก่อนการอบรมเพื่อการเพื่อในทำให้การอบรมเนี่ยมันจะได้แบบไม่ติดขัดนะครับอย่างเช่นลงโปรแกรมต่างๆ การตรวจสอบความพร้อมของโน้ตบุ๊กนู้นนี่นั้นอะไรประมาณนี้ก็ให้เข้ามาวันที่สิบห้าช่วงบ่ายได้ นะครับ ที่สถานที่ตามตามที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ ที่คณะแมคคาทรอนิกส์นะครับ คราวนี้ ต่อมาเป็นวันที่หกวันที่หกเนี่ยจะเป็นการอบรมเต็มวัน นะครับการอบรมเต็มวันเลย ก็ลักษณะการอบรมเราจะเริ่มที่ก็จะใช้ Python เป็นหลักนะครับ แล้วก็จะเริ่มที่ ก็จะเข้าเรื่องของการเคลื่อนที่การใช้กล้องอะไรพวกนี้ไปเลย นะครับ ก็ พอหลังจากอบรมเสร็จนะครับ ก็จะเป็นการอธิบายรูปแบบการแข่งขันให้ ก็จะบอกกติกาบอกการคิดคะแนนอะไรให้เลย ทีมก็จะได้เอาสิ่งที่ใช้ในการอบรมมาเนี่ยมาประยุกต์ apply ก็คือในการอบรมเราพยายามจะให้ สิ่งที่จำเป็นที่จะใช้ในการแข่งขันนะครับ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นทีมสามารถ apply ได้เองได้ คราวนี้ในวันที่เจ็ด ก็จะซ้อมเต็มวันนะครับ แต่ว่าจะเริ่มการแข่งขันรอบ qualify เวลาบ่ายสามครึ่งนะครับ อันนี้วันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดซ้อมตั้งแต่เช้าเลยครับ แข่งขัน qualify บ่ายสามครึ่ง การแข่งขันรอบ qualify ก็คือเราจะหา จัดทีมวางนั่นเองนะครับ จัดทีมวางก็คือจะมีทีมอันดับหนึ่งถึงสิบสองแล้วก็มา ทับทบกัน แล้วก็มาแข่งรอบตัดเชือกวันที่แปดอีกทีหนึ่งนะครับ รูปแบบเป็นที่แปดก็จะมีให้ซ้อมก่อนนะครับ แล้วก็จะมีการแข่งขัน final อีกทีหนึ่ง นะครับ คราวนี้กำหนดการก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ คราวนี้ทางเราได้คุยกับทางอาจารย์ผู้จัดนะครับ ว่าในในกรณีของวันที่หกหรือวันที่เจ็ด หลังจากอบรมเสร็จก็อาจจะเปิดให้ซ้อมได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าถึงเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือแจ้งไว้ก่อนนะครับ อาจจะเปิดให้ซ้อมต่อเนื่องได้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าแต่ก็ต้องอาจจะมี limit อยู่ของเวลาซึ่งเดี๋ยวจะแจ้งภายหลังอีกทีในวันอบรม นะครับ โอเคก็ รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของ รอบ final นะครับ ก็จะมีอันดับ จากทีมวางใหม่แล้วก็มาแข่งตัดเชือกกัน เพื่อหาทีม ที่จะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็ ในปีนี้เราก็จะมีผู้เข้าแข่งขัน นะครับ ทั้งหมดสิบสองทีมนะครับสิบสองทีม โอเคครับ ก็ อ่าก็ในส่วนของผมก็ใช้เวลาสั้นๆประมาณนี้นะครับก็อาจารย์ท่านใดมีครับมีคำถามสามารถซักถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ขออนุญาตครับ
ครับ
เอ่อผมขอถามชัวร์ได้ไหมครับคือตำแหน่งของการวางสุ่มสีเนี่ย เราจะรู้ก่อนซ้อมหรือว่ารู้ตอนที่เราปล่อยหุ่นเลยครับ
อ๋อ ฮะเดี๋ยวก่อนนะอาการสุ่มสีใช่ไหม
ใช่ครับว่าจะวางสีชิ้นงานตรงตำแหน่งที่ไหนที่ไหนเนี่ยครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนไปหน้านี้ จะวางสีชิ้นงานในตำแหน่งไหนนะครับ เราจะ ตามกำหนดการนี้เลย เอาหุ่นมารวมเสร็จ สุ่มภารกิจแล้วก็ต้องมารันตามสีที่วางไว้
แสดงว่าสีนี้จะมาหลังจากที่เราซ้อมเสร็จใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าสีมีมีสามสีประมาณนี้
ครับ
ที่ที่ผมแจ้งไปก็จะมี อ่ากล่องที่เป็นสีเขียวสองสีแดงสองแล้วก็สีเหลืองหนึ่งประมาณนี้ครับ
กับอีกคำถามหนึ่งคือ วันที่ห้าเนี่ยครับ
ใช่ครับ
ที่เรามาเตรียมความพร้อมกันตอนบ่ายครับ ตอนหลังจากที่มาลงโปรแกรมพวกนี้นี่สามารถลองหุ่นได้ไหมครับ หรือว่าได้แค่ลงโปรแกรมในคอมของตัวเอง
อ๋อ ก็ เอ่อต้องเดี๋ยววันที่ห้าทีมจะเข้าไป set up สนามอะไรด้วยครับ อาจจะต้องเอ่อดูความเรียบร้อยของสนามให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อาจจะเป็นการเตรียมความพร้อมอย่างเดียวก่อนนะครับ เพราะว่าน่าจะต้องเอ่อจัดเตรียมหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ
แสดงว่าหุ่นจะไม่ได้ลองเนาะครับ
อ่าครับ เดี๋ยวมาลองวันที่หกครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับแต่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 สามารถเอาหุ่นยนต์มามามาดูความพร้อมที่จะเอ่อ ตรวจความเรียบร้อยก่อนก็ได้นะครับ อืม
ครับผม
โอเคครับ
สอบถามนิดนึงนะครับพอดีหุ่นยนต์นี่สามารถเอากลับมาซ้อมที่มหาลัยได้ไหมครับหรือว่าต้องซ้อมที่ที่แข่งเท่านั้นนะครับ
อ๋อครับ ถ้าเป็น อืม วันที่หก วันที่หกวันที่ เอ่อผมให้เอาไปซ้อมได้แล้วกันนะครับ นะครับ แต่คราวเนี้ยเงื่อนไขการซ้อมก็คือ ถ้ามันเป็นการเช็คสีอะไร อาจจะต้องซ้อมกับสภาพแสงที่เป็นของจริงมากกว่าอะไรอย่างนี้ครับ โอเคแต่แต่ผมอนุญาตให้ให้เอาหุ่นกลับไปได้นะครับ แต่ก็ต้องดูแลเรื่อง อ่า ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนิดนึง servo servo อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าในการอบรมเราจะเตรียมอะไหล่ไปให้เหมือนกัน แต่ก็มีจำมีมีจำนวนจำกัดเหมือนกัน ใช่ครับ จะพยายามเตรียมอะไหล่ไว้ ครับ
ขอบคุณครับแล้วตัว รอส ที่ใช้นี่เป็น รอส หนึ่งหรือ รอส สองครับ
ล็อตหนึ่งครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ผมขอถามอีกคำถามนะครับ คือตอนปล่อยหุ่นนี้ เราต้องเป็นคนพิมพ์คำสั่งรันโปรแกรมเองใช่ไหมครับ ไม่ใช่แบบเราไปเพิ่มปุ่มกดอะไรอย่างนี้ไม่มีเนาะครับ
เอ่อณตอนนี้นะครับ ก็มาคล้ายๆปีที่แล้วก็คือเอาหุ่นยนต์มา แล้วก็สามารถ run ที่ตัวโน้ตบุ๊กได้นะครับ แต่ว่าตอนรวมหุ่นเราจะต้องรวมพร้อมกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการ run ด้วยนะถ้าเป็นเคสนี้นะครับ
หมายความว่า
ก็คือเอาโน้ตบุ๊กมามาวางที่จุดรวมก่อนก่อน random ต้องเอาโน้ตบุ๊กตัวที่ใช้ในการ run นะมาวางที่จุดรวมครับ
พร้อมกับตัวหุ่นเนาะครับ
ใช่ครับ แล้วก็การ run ก็ต้อง run ต่อหน้ากรรมการแค่นั้นนะครับ ประมาณนี้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับ
อ่าสอบถามหน่อยครับไอ้ถ้า
นี้ครับ ครับ ครับ
ถ้าสมมติไอ้จุดแท่นวางนะครับอ่าเราจะใช้คิว
ครับ
อาร์ code หรือว่าเราจะใช้อะไรทำให้หุ่นตัวนั้นมันสามารถรู้อะ
อ๋อ อ่า ผมแจ้งเลยเป็นสีครับ
อ๋อเป็นสีโอเคครับ
สีใช่ครับ
แล้ว
ใช่ครับ
ขอถามอีกคำถามหนึ่งครับ
อ่าต้องต้องเออผมผมได้ได้ผมผมขออนุญาตขออนุญาตนิดนึงก็คือในการ train เราจะใช้การในเอ่อเนื่องจากเวลาในการ train หนึ่งวัน เราจะใช้การอ่าตรวจเช็คภาพที่เป็นสีเป็นหลัก เพราะฉะนั้นตัวอื่นมันจะไม่ทัน
ครับ
<laughs> ก็คือในการระบุพิกัดของจุดวางต่างๆ ก็จะเป็นสีที่แตกต่างกันครับ โอเคครับ เชิญครับอาจารย์ครับ
อ่าไอ้รอบ qualify ครับอาจารย์ไอ้
ครับ
ไอ้ไอ้ qualify นี่คือพบกันหมดไอ้แล้วเอาคะแนนที่ดีที่สุดหรือว่าอ่าตอนแข่งกันอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็แพ้ตกรอบไปเลยอย่างนั้นเลยครับหรือว่าไง
โอเค ออมยังยังครับ ถ้า qualify เนี่ยไม่มีใครตกรอบครับ
อ๋อครับ
เอ่อก็คือเอาเอาเอาเข้าหมด แต่ว่าเราจะดูว่าคะแนนจัดแค่จัดทีมวางเฉยๆว่าใครอันดับหนึ่งสองสามจนถึงอันดับที่สิบสองเสร็จแล้วก็พับสกอร์ขึ้นมาพบกัน
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ เพื่อไปแข่งในวัน final อีกทีครับ
แล้ว final นี่คือก็คือเก่งก็จะเจอเก่งอย่างนี้เหรอครับไอ้เพื่อที่จะเข้ารอบรอบรอบ final
อ่าประประมาณประมาณนี้ครับ ทีมเก่งก็จะมีโอกาสที่จะเป็นทีม ถ้าใครเป็นทีมวางก็จะมี part ไปตามที่เราวางไว้ปานั้นประมาณนี้เลย
อ๋อก็คือจะเป็นตัว
ถ้าอันดับหนึ่งอันดับสอง
อ๋อครับ
ใช่ครับ ก็จะเป็นตัววาง
อ๋อครับ
ใช่ครับ ประมาณนี้อันนี้คืออันดับที่ได้เจอกันครับ
ขอบคุณครับ ครับ
โอเคครับครับส่วนอ่า ซึ่งอันเนี้ยเราจะไปแข่งไว้ในวันเอ่อวันที่แปดโอเคใช่โอเคครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ก็คือไอ้ระหว่างที่เราแข่งอยู่แล้วหุ่นมันเกิดอ่า มีอาการผิดปกติแล้วก็ขอไอ้
อืม
ขอสามารถเข้าไป เข้าไปปรับปรุงหุ่นได้ภายในเวลานั้นถูกต้องไหมครับหรือว่ายังไง
อ๋อ ไม่ไม่ไม่มี <laughs> ก็คือว่าถ้าเริ่มการแข่งขันแล้วถ้าหุ่น error ก็ก็ต้องจบที่ตรงนั้นเลยครับ ไม่มีไม่มี retry ไม่มีการขอ run ใหม่ครั้งที่สองอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเอ่อในเกณฑ์ของคะแนนเราค่อนข้างที่จะเอ่อ เอ่อมีคะแนนค่อนข้างหลากหลายครับ โอเคครับอ่า อาจารย์ท่านใดท่านใดมีข้อสงสัยไหมครับ เพิ่มเติมนะครับ หรือไม่อย่างนั้นถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมซักถามมาในกลุ่มไลน์ภายหลังก็ได้นะครับ
ขอ ขอขออนุญาตครับอาจารย์อ่าตัว
โอเคครับอาจารย์ครับ
สักหนึ่งคำถามตัว อ่าตำแหน่งของของการวางกล่องชิ้นงานสินค้าเนี่ยคือจะจะถูก fix ไว้ตั้งแต่ต้นใช่ใช่ไหมครับอาจารย์ตำแหน่งตอนก่อนที่หุ่นจะวิ่งไปหยิบแล้วก็เอาไปวางตามตำแหน่งวางก็คือจะถูก
อ่าฮะ ใช่ครับ fix เลย
fix ไว้แต่ว่าก็จะอยู่แค่เฉพาะฝั่งของตัวเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมก็คือจะ
ใช่อ่าจะจะอ่าจุดจุดจุดวางจะเป็นจุดเดียวกันแต่จะมีช่องว่างประมาณเนี้ยครับยี่สิบเซนจุดวางจะอยู่อ่าคือทั้งสองทีมต้องมาวางอันจุดเดียวกัน
ครับ ครับ
ใช่ครับ
อืมแต่ว่าจุดจุดหยิบก็คือจะอยู่ฝั่งใครฝั่งมันอยู่แล้ว
ใช่ครับถูกต้องครับการแข่งขันจะเป็นอย่างนี้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปแจ้งอีกทีหนึ่งตอนตอนวันแข่งใช่ไหมครับว่าจะวางตรงไหนในในในจุดหยิบใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับอาจารย์ครับคือลักษณะการแข่งขันนะครับทีมจะอยู่สมมุติทีมด้านซ้ายนะครับก็จะอยู่เฉพาะทีมด้านซ้ายเลยไม่สามารถข้ามมาในทีมฝั่งฝั่งฝั่งขวาได้จะแบ่งโซนกันชัดเจนครับอาจารย์
อ๋อ ครับโอเคขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ขอสอบถามเพิ่มนะครับ มีเรื่องคะแนนเวลาไหมครับ
ครับ เอ่อมีคะแนนเป็นถ้าเอาง่ายๆถ้าคะแนนเสมอกันเราจะมาดูเวลาทีมใดทำเวลาน้อยสุดครับ
อ๋อแต่ว่าไม่มีแบบว่าถ้าหากว่าเสร็จภารกิจแล้วได้สิบแต้มอะไรอย่างนี้ไม่มีเนาะครับ
อ๋อไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีครับโอเคครับ
อ่า ทางนี้ใช่ครับดูดูคะแนนเป็นหลักครับ แล้วก็เวลาก็เป็นตัวรองถ้ายังคงเสมอกันอยู่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เอ่อขอสอบถามอีกหน่อยนะครับ คือสนามมันวางอยู่ข้างกันใช่ไหมครับสองทีม
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าหากว่ารถอีกทีมหนึ่งอ่ะวิ่งมาฝั่งสนามเราแล้วครับ
ใช่ครับ
เราสามารถ
อ่าหยุดเกมเลยครับ
พอ
เอ่อใช่ครับ คือถ้าถ้าหุ่นยนต์อะออกมานอกนอกพื้นยางอ่ะ ต้องเกมเกมของฝั่งนั้นอะต้องหยุดเลย
แล้วถ้าแบบเรา
ต้องรีบ
เก็บรถไม่ทันแล้วไหลมาฝั่งเราเนี่ยครับ ขอรีได้ไหมครับ
หมายถึงทีมเราเป็นทีมของขอขอรีใช่ไหมหรือว่าทีมทีมทีมอีกฝั่งหนึ่ง
ครับสมสมมติทีม สมมติทีมผมปล่อยอยู่สนามซ้ายมือนะครับ แล้วทีมขวา
ครับ
เกิดรถรวนแล้ววิ่งทะลุสนามมาเงี้ยครับแบบเก็บรถไม่ทันเงี้ยครับแล้วมาฝั่งสนามผมเงี้ยครับผมสามารถขอรีได้ไหมครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นกรณีนั้น
อ๋อ เอ่มเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปพิจารณาหน้างานอีกทีดีกว่าตรงนี้เคสอย่างนี้แต่ก็เอาจริงๆเราก็ไม่ค่อยอยากให้เกิดที่มารบกวนกันนะเนาะแต่ถ้าเข้ามาฝั่งหนึ่งเอ่อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อนี้เดี๋ยวผมขอไปแจ้งใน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 วันแจ้งกติกาตอนอบรมแล้วกัน
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับโอเคครับมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมครับอ่าโอเคก็ถ้าถ้าถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็ในเรื่องของการชี้แจงกติกาผมก็ขอจบการชี้แจงประมาณนี้นะครับแล้วก็หากท่านใดนะครับมีคำถามอ่าข้อชี้แนะนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาในกลุ่มได้แล้วก็อ่าคราวนี้ทางทางฝั่งของทีมผู้จัดนะครับอาจารย์ราชมงคลพระนครมีมีคำชี้แจงอะไรเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์ครับ
ไม่มีครับ ส่วนเรื่องการที่ว่ามันมาวันที่ห้าอะไรเงี้ยครับ ก็จะติดต่อทางสาขาได้เลย แต่เรื่องสนามนี่ก็คือทีมทางเกมเลโก้ครับ ก็คือจะเข้ามาเซตสนามเนาะแล้วก็จะ support เรื่องในการ set up โปรแกรมอาจจะเป็นการลง connect อะไรเงี้ยครับ แล้วก็รบกวนอย่าลืมพวกอืมปลั๊กพ่วงอะไรอย่างงี้ไว้หน่อยครับ ส่วนอื่นที่เราพอ support ได้เราจะมี support ให้ครับ แล้วก็จะมีเรื่องที่จอดรถนะครับ อาจจะต้องดูการชี้แจงของคณะอีกทีนะครับ ว่าเขาจะให้จอดตรงช่วงไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าข้างในมหาลัยเราค่อนข้างเล็กครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่ว่าจะเป็นตึกจอดไม่ไม่มีตึกจอดรถนะครับ ก็เลยทำให้อาจจะยังต้องหาที่จอดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดูอีกทีว่าจะแนะนำว่าทางนี้อาจจะให้ไปจอดที่ไหนอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวรอทางคณะชี้แจงอีกทีนะครับ ประมาณนี้ครับ มีสอบถามเรื่องอื่นไหมครับ
เอ่อขออนุญาตชี้แจงเพิ่มครับ ตัวของหุ่นยนต์นะครับเอ่อตัวของโน้ตบุ๊กที่จะมาจำมาใช้กับหุ่นยนต์ อยากให้เช็คความพร้อมนิดนึงครับ ตัวของหุ่นยนต์ปล่อย Wi-Fi ที่ความถี่ ห้าจี นะครับ อยากให้โน้ตบุ๊กอะรองรับความถี่ ห้าจี ด้วย แต่ถ้าไม่มีสามารถซื้อเป็นตัวของ ยู เอส บี Wi-Fi ที่รองรับ ห้าจี มาใช้แทนได้นะครับสำหรับตัวของโน้ตบุ๊กที่จะใช้ในการควบคุมหุ่นยนต์ครับผม
เท่าที่ดูก็จะมีอยู่หกทีมนะครับ ที่ยืมหุ่นยนต์อ่ะอาจจะดูรบกวนดูหกทีมที่ยืมหุ่นยนต์หน่อย ว่าว่ามีตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยครับ ที่เตรียมมาเนี่ยสามารถ connect Wi-Fi ในคลื่นห้า ห้า กิกะเฮิรตซ์ได้หรือเปล่านะครับ
ครับผม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็น สองจุดสี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมหาลัยก็เป็น ห้า ห้า กิกะเฮิรตซ์อยู่แล้วครับ ส่วนส่วนใหญ่เราเตอร์รุ่นใหม่น่าจะได้ครับ
ได้ครับ
น่าจะเรียบร้อยนะครับ อาจารย์ท่านอื่นมีปัญหาไหมมีเรื่องอะไรจะสอบถามไหมครับ น่าจะเรียบร้อยงั้นเดี๋ยวขอขอขอบคุณทางทีมแกมเมโก้แล้วก็อาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ ที่มาอบรมวันนี้ เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันที่ห้าที่หกนะครับ
ครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
ทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ